มาที่อีกหนึ่งการเดินหน้าเพื่อที่จะสร้างความปรองดองนะคะช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะมีการพูดคุยกันนะคะระหว่างคณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองสภาปฏิรูปแห่งชาตินะคะพูดคุยร่วมกันกับสถาบันปฏิรูปประเทศไทยนะคะหรือว่าทางสปท.ค่ะจัดสัมมนาและรับฟังความคิดเห็นนะคะประเด็นเรื่องการปฏิรูปการปกครองมีตัวแทนจากหลายภาคนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงสังคมเข้ามาร่วมพูดคุยด้วยฝั่งคุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์ค่ะประธานกรรมาธิขออภัยค่ะประธานกรรมการศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองและกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญของสปช.บอกว่าฝั่งกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะได้เสนอให้มีคณะกรรมการอิสระเพื่อที่จะเสริมสร้างความปรองดองทั้งหมด 15 คนด้วยกัน ยืนยันนะคะว่าทั้งหมดนั้นต้องการที่จะร่วมแรงร่วมใจสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นเป็นหลัก ซึ่งคณะกรรมการอิสระชุดนี้นะคะจะแตกต่างจากชุดอื่นๆก็คือจะต้องมีความเป็นอิสระฝั่งของรัฐบาลนะคะรวมถึงรัฐสภาก็ต้องสนับสนุนและจัดงบประมาณมาร่วมดูแลด้วย ตามที่ฝั่งของคณะกรรมการอิสระได้เสนอมา ซึ่งในที่ประชุมกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะมีกรรมาธิการบางคนนะคะเขาบอกว่าหลังจากที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีผลบังคับใช้อาจจะเกิดกรณีที่คู่ขัดแย้งนั้นจะกลับมาตีกันอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้นะคะบอกว่าสุดท้ายต้องพยายามหากฎหมายลูกออกมาให้เร็วที่สุด คุณอเนกพูดถึงต่อนะคะถึงเรื่องของความปรองดองที่เขียนเอาไว้ในร่างรัฐธรรมนูญซึ่งเชื่อว่านะคะน่าจะทำให้เกิดข้อยอมรับของทั้งสองฝ่ายพอสมควร ซึ่งกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะตอนนี้ก็พยายามที่จะเขียนนะคะเพื่อให้ทุกฝ่ายนั้นยอมรับแล้วก็ก่อให้เกิดความปรองดองพูดถึงนะคะบอกว่ามีสิ่งหนึ่งที่ประชาธิปไตยของไทยไม่เป็นไปตามความต้องการของประชาชนก็คือจำนวนสสในที่นั่งในรัฐสภาค่ะเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งนะคะก็จะมีกลไกทำให้พรรคคู่ขัดแย้งสามารถทำงานร่วมกันได้ไม่ผลักไสให้เป็นพรรคฝ่ายค้านหรือว่าฝ่ายรัฐบาลถึงแม้ว่าจะไม่ชอบกันก็ต้องทำงานร่วมกันได้ ซึ่งในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะคะก็จะมีการเดินทางไปเยี่ยมผู้ต้องขังที่เรือนจำกลางคลองเปรมด้วยซึ่งก็จะมีผู้ถูกคุมขังจากสีเสื้อต่างๆก็จะไปพูดคุยหารือด้านสิทธิมนุษยชนนี่แหละค่ะ
ขณะที่ทางด้านของพลเอกเอกชัยศรีวิลาศนะครับรองประธานกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองสปช.เองก็เสนอแนะว่าการทำงานของคณะกรรมการอิสระเสริมสร้างความปรองดองต้องเข้าสู่ภาคการปฏิบัติเพื่อให้เห็นผลเป็นรูปธรรมโดยนำผลการศึกษาจากผู้ที่เคยศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองมาแล้วเนี่ยมากำหนดเป้าหมายและก็แนวทางไปสู่การปฏิบัตินอกจากนั้นการทำงานภายใต้คณะกรรมการอิสระต้องประสานและก็สอดคล้องกับภาคส่วนต่างๆอย่างเช่นทั้งคู่ขัดแย้งกระบวนการยุติธรรมทั้งระยะต้นระยะกลางและก็ระยะปลายรวมถึงการทำข้อเท็จจริงทุกฝ่ายนะครับแล้วก็กลุ่มสีให้ปรากฏเพื่อนำไปสู่สถานการณ์หรือว่าบรรยากาศที่เปิดโอกาสและก็ความเชื่อของการสร้างความรองซึ่งกันและกัน คือทางด้านของพลเอกเอกชัยเองก็บอกนะฮะว่าเขามองในเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้มีสมัชชาพลเมือง จะทำให้ภาคประชาชนนั้นเข้มแข็งได้ และอาจส่งผลในระดับกดดันให้คู่ขัดแย้ง ร่วมแนวทางปรองดอง และก็ลดความขัดแย้งระหว่างกัน ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือคุณนิชาหิรัญบุรณะทุวธรรมนะครับกรรมการศึกษาแนวทางการสร้างความปรองดองของสปช.เองก็กล่าวว่า กิจกรรมปรองดองที่จะต้องทำในขณะนี้ก็คือทั้งรัฐบาลคสช สนช สปช แล้วก็กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าเรียกว่าแม่น้ำห้าสายต้องสร้างกติกาให้เกิดการยอมรับร่วมกันเรียนรู้จากบทเรียนที่เกิดขึ้นจริงและอำนวยความยุติธรรมด้วยการเร่งรัดคดีรวมถึงต้องชดเชยและก็เยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบทีนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานด้วยนะว่าในการแสดงความเห็นภาคประชาชนที่เข้าร่วมเนี่ยก็ได้มีการสนับสนุนให้มีคณะกรรมการอิสระเสริมสร้างความปรองดองแห่งชาติแต่ก็ได้ย้ำถึงแนวทางการสร้างความปรองดองลดความขัดแย้งที่ยั่งยืนต้องนำคนที่ทำผิดมาลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมโดยที่ไม่รีรอและก็เปิดเผยข้อเท็จจริงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วยครับ
ค่ะ